ดอกจันดอกจัน คุณเคยจ้องท้องฟ้าแล้วรู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องตอบกลับหรือไม่ เพราะคืนนี้ท้องฟ้าเหนือเมืองหนึ่งไม่ได้มีแค่ดวงดาว แต่มันมีเฟืองยักษ์ เงาประหลาด และเสียงที่ไม่มีใครควรได้ยิน และเมื่อพื้นเริ่มสั่น เงาไร้ร่างเริ่มขยับ สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เมืองก็เริ่มตื่น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือชะตาที่ถูกดึงกลับมาหมุนอีกครั้ง ใต้ท้องฟ้ากลไกที่พร้อมจะเปิดเผยความลับที่มนุษย์ทุกคนควรหวาดกลัว ดอกจันดอกจัน แสงยามเย็นสะท้อนบนท้องฟ้าที่ประกอบด้วยล้อเฟืองสีทอง เสียงหมุนคลืดคราดดังก้องเหนือศีรษะของฉัน ฉันเดินฝ่าลมเย็นที่พัดจากช่องว่างระหว่างเฟืองยักษ์ กลิ่นโลหะอุ่นลอยมาตามอากาศราวกับมีสิ่งมีชีวิตกำลังหายใจ พื้นหินใต้เท้าสั่นน้อยๆ แรงสั่นปล่อยจังหวะสม่ำเสมอเหมือนหัวใจของเมืองกำลังเต้น ฉันเงยหน้าขึ้น ฟ้ากลไกเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับกำลังจ้องมองฉันตอบกลับ เสียงดีดของสปริงดังแหลมจากเบื้องบน เหมือนคำเตือนบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันหยุดเดิน ความเงียบตกลงมาคล้ายผืนผ้าหนา โอบรัดสติของฉันจนรู้สึกแน่นหน้าอก ลมเปลี่ยนทิศอย่างฉับพลัน ส่งกลิ่นสนิมแรงบาดจมูก แทบทำให้ฉันหายใจไม่สะดวก ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาไล่ตามหลัง เย็นวาบตั้งแต่ท้ายทอยจรดกระดูกสันหลัง ฉันหันกลับอย่างช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตนเอง เงารูปมนุษย์ทอดยาวบนกำแพงหิน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เงานั้นค่อยๆขยับ ราวกับกำลังเลียนแบบการหายใจของฉันเอง ฉันกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ ฝ่ามือชื้นเหงื่อจนรู้สึกได้ถึงอากาศเย็นที่เกาะผิว เสียงเฟืองยักษ์ด้านบนหยุดหมุน ทันทีที่เงานั้นย่างเท้าเข้ามาใกล้ โลกทั้งใบหยุดนิ่ง ยกเว้นเสียงฝีเท้าที่ไม่ควรเกิดขึ้นจากว่างเปล่า ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจชะงักเมื่อเห็นเงานั้นยกแขนขึ้น เลียนแบบการขยับไหล่ของฉันในแบบที่ผิดมนุษย์ผิดรูป แล้วพื้นใต้เท้าก็สั่นแรงขึ้น เหมือนบางอย่างกำลังจะเผยตัวต่อหน้าฉันเสียงสั่นสะเทือนแผ่ลามจากใต้พื้นหิน คล้ายบางสิ่งใหญ่โตตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลที่ยาวนาน ฉันก้มมองอย่างหวาดระแวง เส้นรอยแตกบนพื้นเริ่มกระจายออกเหมือนเส้นใยของใยมืดที่คืบคลาน ความมืดเล็กๆซึมออกมาจากรอยแยก เหมือนคอวันที่มีชีวิต มันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว หมุนวนรอบขาฉันจนรู้สึกเย็นเหยียบทะลุผิว ฉันก้าวถอยด้วยความตกใจ แต่เงาประหลาดยังคงไล่ขยับตาม เหมือนมันถูกเชื่อมโยงกับทุกการเคลื่อนไหวของฉัน เหมือนมันเป็นเงาที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน กลิ่นน้ำมันเครื่องร้อนลอยแรงขึ้น คลุกเคล้ากับกลิ่นสนิมแหลมบาดความรู้สึก ทำให้ลมหายใจของฉันหนักขึ้น เหมือนกำลังสูดอากาศที่เต็มไปด้วยเศษโลหะละเอียด ฉันพยายามตั้งสติ แต่ท้องฟ้ากลไกเหนือศีรษะกลับหมุนกลับทิศ เฟืองยักษ์ทั้งหลายส่งเสียงคลืดคราดดังขึ้น เหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังถูกไขกลับ เสียงตึงหนึ่งดังขึ้น ราวกับมีขอเกี่ยวขนาดใหญ่ล็อกเข้าที่ด้านหลังของฉัน ฉันสะดุ้งเฮือก ความเจ็บแหลมแล่นผ่านสะบักเหมือนถูกเกี่ยวด้วยเหล็กเสียบผิว ฉันหันขวับ แต่ด้านหลังกลับว่างเปล่า ไม่มีสิ่งใดอยู่ตรงนั้น นอกจากอากาศเย็นที่ไหลสวนเข้ามาอย่างดิบเถื่อน แต่ความรู้สึกของเหล็กยังติดอยู่บนผิว เย็น หนัก เหมือนมันยังคงจับฉันไว้ทั้งที่ไม่อาจมองเห็น ท้องฟ้ากลไกเคลื่อนเร็วจนเกิดเสียงหึ่งในอากาศ แสงสะท้อนกระพริบเหมือนใบมีดจำนวนมากกำลังแกว่งผ่านทุกจังหวะ ฉันหรี่ตา แต่ความวุ่นวายของท้องฟ้ากลับทำให้ฉันรู้สึกเวียนหัว รอยแตกบนพื้นเปิดกว้างออกอีก เผยให้เห็นช่องว่างลึกที่ไม่ควรมีอยู่ใต้เมืองนี้ เสียงลั่นของโซ่และเฟืองดังขึ้นจากในความมืด เหมือนเครื่องจักรยักษ์กำลังขยับแขนขาที่หายไป เงามนุษย์ที่ผิดรูปยังคงยืนนิ่ง แต่ดวงตาของมันกลับส่องแสงอ่อนๆ แสงที่ไม่ใช่ของสิ่งมีชีวิต แต่เป็นแสงของกลไกที่กำลังเต้นจังหวะเดียวกับหัวใจของฉัน ฉันมองมัน แอและมันมองตอบ ในจังหวะเดียวกัน เหมือนทั้งสองถูกบังคับให้ผูกพันโดยพลังบางอย่างที่ไม่เลือกคำอธิบาย เสียงลมกรีดผ่านช่องเฟืองดังวืด พัดเสื้อของฉันแนบลำตัวอย่างแรง ทำให้ฉันรู้สึกถึงความเย็นของโลหะที่ยังคงเกาะอยู่บนหลัง มันเหมือนเครื่องหมาย เหมือนถูกเลือกโดยบางสิ่งที่ฉันไม่ต้องการเข้าใจ จากใต้รอยแยก มือโลหะขนาดใหญ่ยื่นขึ้นมา นิ้วเรียวยาวประกอบด้วยข้อต่อมากเกินมนุษย์ แต่ทุกข้อต่อขยับพร้อมกันอย่างลื่นไหลผิดธรรมชาติ มันคืบขึ้นมาช้าๆ แต่ละข้อต่อส่งเสียงกึกกักเหมือนมีคนจำนวนมากกำลังพูดพร้อมกัน เสียงนั้นดังสะท้อนเข้ากะโหลก จนฉันต้องยกมือปิดหูโดยไม่รู้ตัว แต่เสียงยังดังทะลุเข้ามา ลอดเข้ามาตามกระดูก เหมือนมันกำลังพูดในภาษาที่ไม่มีเสียง แต่กลับแทรกซึมเข้ามาในสติของฉันอย่างโหดร้าย เงาที่เคยอยู่บนกำแพงหายไป ฉันหันซ้ายหันขวาอย่างหวาดระแวง ลมหายใจกลายเป็นลมหอบหนัก ในอกเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆ แล้วจู่ๆ เงานั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งตรงหน้าฉัน ใกล้จนฉันได้ยินเสียงฮึดฮัดเบาๆจากในกายของมัน เสียงที่ไม่ใช่ลมหายใจ แต่เป็นเสียงฟันเฟืองที่กำลังหมุนอย่างเชื่องช้า มันยกหน้าเงาไร้ใบหน้าขึ้น ชี้ตรงไปยังมือโลหะยักษ์ที่กำลังคืบขึ้นจากพื้น เหมือนกำลังเตือนฉัน เหมือนกำลังสั่งให้ฉันถอยหนี หรืออาจกำลังสั่งให้ฉันยอมรับชะตาที่มันเห็นก่อนใคร พื้นสั่นหนักขึ้น สะท้อนเข้ากล้ามเนื้อขาและกระดูกสันหลัง ฉันเกือบล้ม แต่แรงสั่นกลับผลักให้ร่างฉันขยับไปข้างหน้าแทนที่จะถอยหลัง รอยแยกกว้างจนเห็นภายในชัดเจน ภายในเต็มไปด้วยล้อเฟืองนับพัน หมุนในทิศทางตรงกันข้ามอย่างบ้าคลั่ง แสงสะท้อนจากเฟืองเหล่านั้นส่องประกายสีฟ้ามน เหมือนดวงตาของบางสิ่งที่กำลังเปิดขึ้น มือโลหะยักษ์จับขอบรอยแยก เล็บเหล็กจิกลงบนหินจนแตกละเอียด เศษหินกระเด็นกระทบใบหน้าฉัน สัมผัสบาดผิวจนแสบ แต่ฉันยังคงจ้อง เงานั้นขยับเข้ามาประชิดข้างฉัน ใกล้จนสัมผัสได้ถึงความเย็นที่แผ่ออกจากร่างที่ไม่มีตัวตน มันยื่นมือบางยาวของมันมา สัมผัสปลายแขนฉันเบาๆ เหมือนกำลังขอให้ฉันรับรู้บางอย่าง ความรู้สึกพุ่งเข้าทะลุสติทันที ภาพแปลกประหลาดราวฝันร้ายแล่นผ่านตา ภาพของท้องฟ้ากลไกที่เคยสว่างไสวถูกฉีกออก ภาพของผู้คนในเมืองวิ่งหนีเสียงเฟืองที่ไม่อาจหยุดหมุน ภาพของมือโลหะเหล่านั้นจำนวนมากดึงทุกอย่างลงไปในความมืด ฉันผงะดึงแขนกลับอย่างลนลาน เงานั้นสั่นไหวเหมือนน้ำกระเพื่อม แต่สายตาไร้ดวงตาของมันยังจับจ้องฉันอย่างไม่ลดละ ฉันพยายามหันหนี แต่ท้องฟ้ากลไกกลับเริ่มหมุนทิศอีกครั้ง เสียงเฟืองขนาดมหึมาเสียดสีกันจนเกิดประกายไฟ สาดแสงลงมาบนพื้นเหมือนฝนจากโลหะแหลมคม ฉันว่าตัวหลบ แต่ประกายไฟบางส่วนกระแทกแขน ทิ้งรอยแดงแสบร้อนอย่างเฉียบพลัน เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นใต้พื้น เสียงของบางสิ่งที่กำลังออกมาสู่โลกเหนือล้อเฟืองเหล่านี้ มือยักษ์ค่อยๆ ดึงร่างขนาดมหึมาของมันขึ้น แต่ละส่วนของมันประกอบด้วยฟันเฟืองจำนวนมากที่บิดเข้าหากันอย่างซับซ้อน ผิวโลหะแตกกระเทาะเป็นเสี้ยน แสงจากภายในลำตัวมันกระพริบเหมือนหัวใจที่ไม่มั่นคง ฉันก้าวถอยหลังครั้งหนึ่ง แต่พบว่าเงานั้นยืนขวางอยู่ด้านหลัง ไม่ต้องขยับ ไม่ต้องออกแรง เพียงแค่ยืน แต่ทำให้ฉันถอยไปไหนไม่ได้เลย ร่างยักษ์ใต้ดินคืบตัวขึ้นมาอีก เสียงล้อเฟืองบดอัดกันดังสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าทุกครั้งที่มันขยับ มันเงยหัวที่ประกอบด้วยหน้าปัดนาฬิกาแตก เข็มนาฬิกาหมุนกลับเวลาอย่างรวดเร็ว ชี้ไปยังท้องฟ้ากลไกที่บิดเบี้ยวเหนือศีรษะฉัน หัวใจของฉันเต้นจนเจ็บ ลมหายใจถี่จนแทบกลืนไม่ลง แต่สายตาของมัน แม้จะประกอบด้วยหน้าปัด กลับจ้องตรงมาที่ฉัน เหมือนฉันคือชิ้นส่วนสุดท้ายที่มันรอคอยมาตลอดระยะยาวนานของมัน ฉันยืนแข็ง ขาของฉันไม่ยอมขยับ และเงานั้น ซึ่งอยู่ด้านหลังของฉัน เริ่มคืบเข้ามาใกล้อีกครั้ง ราวกับมันต้องการให้ฉันอยู่ในที่ที่มันเลือก ในขณะที่ท้องฟ้ากลไกและโลกใต้ดินค่อยๆประสานกัน เพื่อบีบฉันให้อยู่ตรงจุดเดียวเท่านั้นลมเหนือท้องฟ้ากลไกเปลี่ยนเป็นกระแสอุ่น ไหลผ่านแก้มของฉันเหมือนมือใครสักคนแตะปลอบ ความสั่นสะเทือนใต้พื้นค่อยๆเบาลง เสียงเฟืองที่เคยบดกันอย่างบ้าคลั่งแผ่วลงจนกลายเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ร่างยักษ์โลหะที่กำลังคืบขึ้นจากความมืดชะงัก แสงภายในลำตัวของมันกระพริบช้าลง เข็มบนหน้าปัดที่เคยหมุนย้อนเวลาอย่างรุนแรงหยุดนิ่ง ค้างอยู่ในจังหวะที่ฟ้ากลไกเหนือศีรษะเปล่งแสงอ่อน ฉันยืนนิ่ง ลมหายใจเริ่มกลับมาสงบทีละน้อย แม้ขาจะยังสั่น แอร์ตอกเริ่มคลายจากแรงบีบรัดที่ค้างคา เงาที่เคยขวางหลังฉันเอาไว้ค่อยๆถอยออก ร่างมืดของมันสั่นระริกเหมือนละอองควัน ขอบของมันลู่ไปตามสายลมที่พัดผ่าน เหมือนถูกคลายออกจากหน้าที่ที่มันถูกบังคับให้ทำ มันก้มหน้าเล็กน้อย ท่าทางอ่อนโยนกว่าทุกครั้งที่เคยเห็น ก่อนที่ปลายร่างจะค่อยๆหลุดออกจากพื้นที่ สลายตัวกลายเป็นเงาบางๆ แล้วแผ่จางไปบนพื้นหินอย่างสงบ ฉันมองตาม รู้สึกถึงบางอย่างในอกที่ผ่อนคลายลงอย่างประหลาด ร่างยักษ์ใต้ดินค่อยๆลดตัวกลับลง ข้อต่อโลหะเลื่อนกลับเข้าที่เหมือนถูกดึงโดยพลังอ่อนโยน รอยแยกที่มันเคยเปิดกว้างค่อยๆประสานตัว เสียงกลไกใต้พื้นลับหายกลับไปในความลึก ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้า เฟืองยักษ์กลับเข้าสู่จังหวะเก่าที่สงบ แสงอาทิตย์ยามเย็นสะท้อนบนโลหะเงา ส่องประกายเหมือนเมืองกำลังหายใจอย่างอ่อนโยนอีกครั้ง กลิ่นสนิมและน้ำมันจางหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นอากาศบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยความเงียบที่ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความว่างเปล่าที่อ่อนโยนหลังเหตุการณ์รุนแรง ฉันยืนอยู่เพียงลำพัง กลางเมืองที่เหมือนเพิ่งผ่านการเต้นของหัวใจอันบ้าคลั่ง ร่างกายยังสั่นเล็กน้อย แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความสงบชั่วขณะ เงาที่เคยติดตามฉัน มือโลหะยักษ์ที่เคยเกือบดึงฉันลงสู่ความมืด เสียงเฟืองบาดหู ความสับสนของท้องฟ้ากลไกที่บิดเบี้ยว ทั้งหมดค่อยๆหายไปเหมือนความฝันหลังตื่น ฉันหลับตา ปล่อยให้ลมอุ่นพัดผ่านหน้าอีกครั้ง เหมือนเสียงล้อเฟืองกำลังบอกฉันว่า เมืองนี้ปลอดภัยแล้ว เมื่อดวงตาฉันลืมขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้ากลไกเคลื่อนตัวช้าๆในจังหวะเดิม พร้อมด้วยแสงสุดท้ายของวัน ที่ส่องลงมาราวกับประกาศว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้น ได้ถูกปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์ ใต้ท้องฟ้ากลไกที่กลับมาสงบอีกครั้ง